สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อพีทค่ะ ทุกคนล้วนมีความใฝ่ฝันที่อยากไขว่คว้าเอามาเป็นของตัวเองกันให้ได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หนูก็คือหนึ่งคนในนั้นค่ะ ที่ใฝ่ฝันว่าจะเป็นศิลปินให้ได้เลย แต่ติดที่ครอบครัวค่ะ เขามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ และสามารถหางานจริงไม่ได้ค่ะ เขาเลยเลือกที่จะไม่สนับสนุนหนูค่ะ แต่ถึงยังไงแล้วหนูก็จะพยายามค่ะทำให้เขาเห็นได้ว่างานศิลปะพวกนี้มันมีค่าสำหรับหนูมากแค่ไหนค่ะ
หากว่าฉันได้หายใจอีกครา ช่วงเวลา
สวัสดีครับ
หมุนย้อนหวนคืนมา
ผมแม็ก ผมฝันไว้ว่าอยากจะเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คงได้ทำ ตามใจฝันได้ไหม
คณะอักษรศาสตร์และครอบครัวของผมสนับสนุนผมมากผมโชคดีมากที่พวกท่านสนับสนุนผม
คงได้เป็นดารานักร้องประดับวงการหากว่าฉัน ได้สวมชุดสุด
กระทั่งวันหนึ่งผมได้ละเลยความฝันไป
สูงสักสี่นิ้ว
รู้ตัวอีกที ผมก็ไม่ได้โฟกัสด้านนั้นอย่างเดียวอีกแล้ว
โลดเล่นบนจอแก้วแฟนกับฉันคงเยอะดี และได้มีชื่อเสียงในด้านดีๆ
และผม จะพยายามอีกครั้งเมื่อมีโอกาส ผมจะพยายามให้มากกว่าที่เคยทำ
ตามมาละโปยเซียน
ที่นี่มันที่ที่พีคมาบ่อยๆนี่
เร็วๆ
เออก็สงบดีเหมือนกันนะ อ้าวพีท
อ้าวแม็กนั่งก่อนดิมาทำอะไรอ่ะ
มาเดินเล่นเฉยๆอ่ะกูไม่คิดว่าจะเจอมึงที่นี่อ่ะ
กูแบบชอบมานั่งวาดรูปช่วงแบบวันธรรมดาแบบตอนวาดรูปเนี้ยคนมันน้อยดี
อ๋อเหรอเออพีท
อ้าวว่า
มึงเห็นปะว่าที่นี่เขาเปิดรับสมัครอ่ะ
จริงปะแล้วสมัครอะไรอ่ะ
ใช่เปิดรับสมัครเกี่ยวกับแบบให้โชว์ศักยภาพของเด็กอ่ะ
อืม
เออแล้วมันก็มีเปิดรับสมัครของกูด้วยนะที่เกี่ยวกับอ่าสอบชิงโควต้าของมหาลัยอ่ะ
อ้าวงั้นก็ดีดิมึงจะได้โควต้าแบบเข้าเลยเลยป่ะงั้นอ่ะ
ใช่
เออ
มึงลงมึงจะลงกับกูไหม
กูว่าแบบ
ได้ไหมได้ไหมคือกูไม่มีเพื่อนลงอ่ะลงกับกูได้ไหม
อืมก็ได้
ในใจผมรู้อยู่แล้วครับว่าครอบครัวของพีทไม่สนับสนุน แต่นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้พีทพิสูจน์ตัวเอง
สักวินาทีเติมเต็มสิ่งเหล่านี้กับชีวิต
ที่เคย
จนเมื่อวันที่เมื่อคุณนั้นผ่านเข้ามา
จนเมื่อวันที่ไม่เหลือใครสักคนที่จะคอยรับฟังเข้าใจสุดท้ายชีวิตไม่เคยสวยงามเท่าไร
สุดท้ายที่ฝันก็ต้องผิดหวังเรื่อยไปชาติสุดท้ายของฉันจบลงดังหวังตั้งใจ
อ้าวมึงคิดกันมาได้เนี่ยเป็นไงบ้างช่วงนี้
กูไม่โอ เคอะ
ฮะเป็นไรอ่ะ
กูทำข้อสอบไม่ได้เลย
เชี่ยโอเคปะเนี่ย
ไม่ กูไม่ผ่านคัดเลือกอ่ะ เออเดี๋ยวนี้กูไม่เห็นมึงเลยอ่ะ มึงเปลี่ยนที่วาดรูปเหรอ
กูว่าแบบกูก็จะพอแล้วเหมือนกันอะ ว่าจะตั้งใจไปอ่านหนังสือให้เหมือนที่พ่อบอก
แต่มันไม่ใช่ทางเลือกของมึงนะเว้ย
งั้นลองอีกสักรอบปะเพราะแบบเหมือนมันมีรอบเก็บตก ถ้ารอบนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็คิดว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
แต่อย่างน้อยก็ยังมีวันที่เคยได้วิ่งตามสิ่งเหล่านั้น และมีความฝัน เกือบลืมแล้วว่าเป็นเช่นไร ได้ย้อนกลับไปก็อาจจะดี ออกเดินตามฝันที่มีที่ยังคงค้างคาอยู่ในหัวใจกลับไปหาคนที่เรารักกอดเขาอีกสักคราได้ใช้เวลาสักวินาทีเติมเต็มสิ่งเหล่านี้กับชีวิตที่เคยฝัน ไม่เคยสวยงามเท่าไร
สุดท้ายนี้ทุกคนมีสิ่งที่รักและสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกัน ไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือไม่ดี อย่างน้อยทุกคนก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และไม่ปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองต้องการ ขอให้ทุกคนเติบโตมาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอบคุณครับ